เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ทุกคน หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ แล้วก็หลับตา เบาๆ ผ่อนคลาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างสบายๆ นึกน้อม เปลวประทีปเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ นึกอย่างเบาๆสบายๆใครหยุดใจได้เข้าถึงดวงธรรม ใสๆ กันน้อมไว้ในกลางดวงธรรมนะจ๊ะ ใครหยุดได้ถึงกายมนุษย์ ละเอียด กายทิพย์ กายรูปภพหรือกายรูปพรหมก็หยุด ไปตามลำดับกายที่เข้าถึง ใครเข้าถึงกายธรรมก็หยุดไปที่กลางกายธรรม น้อมประทีปเทียนใจไฟนิรันดร์ อนันตใจไว้ในกลางกายนั้นนะจ๊ะ น้อมเอาไว้ที่กลางกาย เบาๆสบายๆทำความรู้สึกว่าตัวเราขยายออกไป การนึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่ของเรานะ จะเป็นรูปหล่อทองคำท่าน รูปที่อยู่ในเหรียญปราบมารหรือในภาพถ่าย หรือ เห็นภาพท่านผ่านจอ ดี เอ็ม ซี เมื่อเราสวดสรรเสริญคุณของท่าน อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราจำได้ ก็ระลึกนึกถึงท่าน เอาไว้ในกลางกายนะจ๊ะ ให้ท่านนั่ง หลับตาเจริญสมาธิภาวนา อยู่ในกลางกายของเรา นะจ๊ะ แล้วเราก็หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ก็ดูท่านไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ แล้วก็น้อมเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เอาไว้ในกลางกายของท่าน เท่าที่ เราจะนึกได้ สำหรับผู้ที่ หยุดใจยังไม่ได้ก็ทำอย่างนี้ไปก่อน ส่วนใครหยุดใจได้ในระดับดังกล่าวก็ หยุดไปเรื่อยๆ ตรงกลาง ของดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระใสๆ แล้วก็น้อมเทียนใจไว้ตรงกลาง ดวงธรรมหรือกายภายใน หรือองค์พระใสๆ ดังกล่าวแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อาราธนา พระเดชคุณหลวงปู่ท่านคุมเลย คลุมประทีปนี้ไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ถอดขันธ์ต่างๆออกหมดแล้ว เหลือแต่กายธรรมราตผล และก็กาย ธรรมของ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่มีลักษณะเหมือนกัน ต่างแต่ขนาดและความใสบริสุทธิ์ รัศมีท่าน บารมีท่าน สว่างไสว เต็มไปหมดเลย เมื่อเราอาราธนา พระเดชคุณหลวงปู่ ให้ท่าน น้อมเทียนใจไฟนิรันดร์ อนันตชัยไปถวายพระธรรมกายดังกล่าว ท่านก็จะรวบเอากาย ของเราไปด้วย ท่านพร้อมด้วยทีมงานของท่าน ซึ่งมีปกติ หยุดในหยุดอยู่ในกลางธรรมกาย ของท่าน แล้วก็เข้ากลางไปเรื่อยๆ ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ท่านก็จะทับทวีกายนับ พระธรรมกาย ไม่ถ้วนเลย แล้วก็เอาเราไว้ในกลาง ทำไปพร้อมๆกันทุกอย่างในเวลาเดียวกันนั่นแหละ ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายพระเจ้า พระอรหันต์ นับพระองค์ไม่ถ้วน บุญไม่มีประมาณ เป็นอสงไขยอัปปมาณัง นับไม่ถ้วน ก็จะมาจรดตรงกลางกายของเรา มารวมเป็นดวงใสๆ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่ และทีมงานของท่าน ก็อาราธนาพระนิพพาน ให้เอาบุญเนี่ย มาแก้ไข วิบากกรรมวิบากมาร ปรับปรุงธาตุธรรมของเราใหม่ ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากผังจน หลุดพ้นจากวิบากกรรมวิบากมาร ซึ่งเราเวียนว่ายแต่เกิดมานับชาติไม่ถ้วน ก็ไม่วิบากกรรมกัน เพราะดำเนินชีวิตผิดพลาด เนื่องจากอกุศลก็สิงจิต หรือพยามารเขา ส่งบาปอกุศลเข้ามาสิงจิต ให้เราคิดพูดทำ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เซตโปรแกรมเป็นวิบากกรรม ทำให้เรามีชีวิตเป็นทุกข์ทรมาน ทั้งในอบายและในสังสารวัฏ ในมนุษยโลก ทำให้ ไม่มีเวลา เลยไม่รู้เรื่องราวที่จะไปสู่ ที่สุดแห่งธรรมซึ่งเป็นเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริง ทำให้เป้าหมายเบี่ยงเบนมั่ง ไม่รู้เรื่องรู้ราวมั่ง ใช้ชีวิต ผ่านไปวันๆยังไม่มีความรู้นะ วนเวียนเกี่ยวกับเรื่องทำมากิน เรื่องครอบครัว เรื่องสนุกสนานเพลิดเพลิน เรื่องของอบายมุข เรื่องของการผิดศีลผิดธรรมอะไรต่างๆ หมดเวลากับสิ่งเหล่านั้น พระก็จะเอาบุญเนี่ยไปช่วยกันแก้ไข ปรับปรุงธาตุธรรมใหม่ ไปตัดรอนวิบากกรรม วิบากกรรมอันใดที่มันจางลงไปแล้ว เกือบจะไม่ส่งผลแล้ว แต่เราประมาทในการดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตผิดพลาดอีก พยายามมาเขาก็เติมบาปศักดิ์สิทธิ์ ไปที่วิบากกรรมที่จะหมดกำลังส่งผลแล้ว เรียกว่าวิบากมาร กลับเป็นขึ้นมาใหม่อีก ให้มาส่งผลต่ออีก เพราะนั้นเรื่องราวของชีวิตมันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนมากมายนัก ไม่ว่าจะเกิดในยุคไหนที่มีอายุยืนอายุสั้น ก็ล้วนแต่เจอสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆซากๆวนเวียนกันอยู่ เดี๋ยวเกิดเป็น นั่นเป็นนี่ ใน ตระกูลชั้นล่างมั่งชั้นกลางมั่งชั้นสูงมั่ง ชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน มีลาภเสื่อมลาภ เดี๋ยวมียศเดี๋ยวเสื่อมยศ เดี๋ยวมีคนนินทาคนสรรเสริญเดี๋ยวมีสุขมีทุกข์ มีทุกข์วนเวียนไป เดี๋ยวไปอบายมั่ง ยาวนานทีเดียว ไปในมหานรกอุสธนรกยมโลก เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ที่ ใบบ้าปัญญาอ่อนมั่ง เกิดอยู่ใน สังคมสิ่งแวดล้อมที่ ลำเค็ญ จะต้องดิ้นรนเอาตัวรอด โดยวิธีการต่างๆ ซึ่งก็เป็นทางมาแห่งการทุศีลและบาปอกุศล ก็วนกันไปอย่างนี้นะ นานๆก็จะมี พระผู้ มีบารมีแก่ๆนะบรมโพธิสัตว์ มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็โปรดสัตว์ ถ่ายทอดความรู้ เรื่องราวความเป็นจริงชีวิต สอนให้เราดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์ จนหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปตามลำดับ นานๆก็จะมีสักองค์หนึ่ง มาตรัสรู้ เพราะนั้นกว่าจะรู้เห็นเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตได้เนี่ย ไม่ใช่ง่ายเลย ชีวิตก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะนั้นบุญที่ได้ในวันนี้ก็จะ ไปตัดลันวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ให้ละลายหายสูญหนักเป็นเบาเบาเป็นหาย แล้วก็ตั้งผังใหม่ สอนลงไปในตัวเรา เซตโปรแกรมใหม่ ออกแบบชีวิตใหม่ กลั่นแค่ธาตุทำลายสะอาดให้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งมีความสุข ยิ่งเกิดในตระกูลที่ดี มีชีวิตที่สะดวกสบาย บรรลุธรรมได้ง่าย จะได้รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง ท่านก็พยายามกลั่นแก้กันไปอย่างนี้ ตัวเราก็จะต้องช่วยตัวของเราเอง เพราะเรื่องบุญเป็นสิ่งที่ทำแทนกันไม่ได้ แม้บุญที่อุทิศ เราก็ต้องทำเองแล้วจึงอุทิศไปให้ กับหมู่ญาติบรรพบุรุษบุพการีที่ละโลกไปแล้ว เพราะนั้นภาคบ่ายนี้ ก็เป็น ช่วงที่สำคัญ ไม่น้อยกว่าช่วงเช้าที่เรามาปฏิบัติธรรมกัน เพราะช่วงบ่ายจะเป็นช่วงตามระลึกนึกถึงบุญ แล้วก็จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย สร้างบุญ จุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ต้องเอาบุญทั้งเช้าทั้งบ่ายมารวมกัน แก้ไขวิบากกับวิบากมาของเราดังกล่าว หรือผังไม่ดี แล้วก็ ตั้งผังที่ดีใหม่ เอาบุญเนี่ยตั้งอยู่ สอนเซตโปรแกรมเป็นผังสำเร็จ ติดไปในภพเบื้องหน้า ให้หล่อรวยสวยฉลาดสมปรารถนาเป็นต้น บรรลุธรรม เกิดในร่มเงา พุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ในครอบครัวธรรมกาย มีสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการสร้างบารมี มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ที่สมบูรณ์ แล้วก็มีดวงปัญญาให้เราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง คนภัยคนพาลก็ห่างไกล บัณฑิตนักปราชญ์ก็เข้าใกล้ ปฏิบัติธรรมะก็เห็นอย่างเร็วไว ถูกต้องล่องลอยตรงไปตามความเป็นจริงไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น และช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงที่ เราจะอุทิศส่วนบุญกุศลนี้เนี่ย ไปยังบรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว จะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามต้องจังหวะช่วงบ่ายช่วงนี้แหละ ที่เราจะทำบุญ แบ่งบุญอุทิศไปให้ ซึ่งเราก็จะมีอานิสงส์ ในการแบ่งส่วนแห่งบุญที่เรากระทำนี้ ย้อนกลับมาอีก เหมือนดังเรา เปลี่ยน แบ่งปันแสงสว่าง จากเปลวไฟของเราจุดตั้งต่อๆกันไป ความสว่างของทุกๆดวงก็มารวมเป็นของเราคือเรามีส่วนแห่งบุญนั้น และหมู่ญาติก็จะได้รับบุญด้วย และเรายังมีอานิสงส์แม้เราตายแล้วหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ ลูกหลานเหลนเราก็จะระลึกถึงเรา เราก็จะทำบุญอุทิศไปให้เราเช่นเดียวกัน ในยามที่เราไปสู่ เทวโลกปรโลก หมดโอกาสในการสั่งสมบุญแล้ว เราทำอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นแหละ เพราะเป็นช่วงที่สำคัญดีๆช่วงบ่าย มีความสำคัญไม่น้อยกว่าช่วงเช้า เราก็ต้องให้ความสำคัญ ในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็พิธี วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำงานวันเสาร์อยู่บ้าน วันอาทิตย์เข้าวัด อย่างปลอดกังวล เพราะที่เราทำนี่ก็เพื่อเรานะ จะได้เป็นผังใหม่ติดไป ในภพเบื้องหน้า ให้ชีวิตเราสะดวกสบาย ยิ่งเรามีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ด้วยแล้วแล้วก็ ต้องรีบสั่งสมบารมีให้มากๆ พอไปตรงนั้นไม่ง่ายเลยเนี่ยต้องมีบารมีมาก จะมีมากก็ต้องสร้างมาก จะสร้างมากก็ต้องสร้างได้อย่างสะดวกสบาย คือมีอุปกรณ์ มีรูปสมบัติมีทรัพย์สมบัติมีคุณสมบัติ พวกพ้องบริวาร มากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต้อง สั่งสมบุญกันอย่างเดียวทุกๆบุญ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ทำ อย่างถูกหลักวิชาอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำใจให้จุ่ม อยู่ในบุญของเรา ให้ใจใสๆ และบางภพภูมิ ได้กำลังแห่งเราเนี่ยอุทิศส่วนกุศล ให้หมู่ญาติ ที่ดำเนินชีวิตผิดพลาดไปอบายในมหานรก กำลังเรามันส่งไปไม่ถึง อย่างมากกับบุญไปคอยในยมโลก ก็จะเป็นช่วงที่มหาปูชนียาจารย์นี่แหละ ท่านจะได้ ทำบุญนี้ให้ไปถึงตรงนั้น ก็จะค่อยๆได้รับลดหย่อนผ่อนโทษกันลงมา นี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้รวมใจหยุดนิ่งๆให้ใจใสๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ